รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายธนทัย ประภาศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนเย็นสยามวิทยา 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางด้านวิชาการ 1.1 วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาในฐานะชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการกำหนดมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ที่สอดคล้องกับนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนงาน โครงการในโรงเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน ผู้เรียน90%ผ่านการประเมินมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผลที่เกิดกับครู ครู90%มีความตระหนักและปฏิบัติตามหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา โรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ 1.2 จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาให้ทันสมัย เหมาะกับสถานการณ์ ผลที่เกิดกับนักเรียน ผู้เรียน100%ได้เรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตรงตามความต้องการ ผลที่เกิดกับครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร จัดการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตร ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีหลักสูตรที่ทันสมัยเหมาะกับสถานการณ์ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีแผนจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง เกิดการเรียนรู้ที่คงทน ผลที่เกิดกับครู ครู90%มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับความเชื่อมั่นจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 1.4 การส่งเสริม สนับสนุนพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมครูให้มีการผลิตสื่อ นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้มากขึ้น ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนมีสื่อเทคโนโลยีที่ช่วยในการจัดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสมกับสถานการณ์ ผลที่เกิดกับครู ครู90%จัดทำรายงานการใช้สื่อ ผลิตสื่อ นำนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีสื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสมทันสมัยสำหรับนักเรียน 1.5 การนิเทศ กำกับติดตาม การประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา โรงเรียนมีคู่มือ แผน ปฏิทินการนิเทศทางการศึกษา มีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียน100%ได้รับการบริการด้านการศึกษาจากครูอย่างมีประสิทธิภาพ ผลที่เกิดกับครู ครู100%ได้รับการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR อยู่ในระดับยอดเยี่ยม 1.6 การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ครูมีวิจัยในชั้นเรียน ผลงานทางวิชาการอย่างน้อยคนละ1เรื่อง ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียน90%ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพ ผลที่เกิดกับครู ครู90%มีวิจัยในชั้นเรียน เพื่อแก้ปัญหานักเรียน และพัฒนานักเรียนอย่างเป็นระบบ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาดำเนินงานตามแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงาน มีแผนปฏิบัติการประจำปี ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียน100%เกิดความเชื่อมั่น และภาคภูมิใจในการบริหารงาน ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 90 ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายตามบทบาทหน้าที่อย่างเต็มศักยภาพ ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีการบริหารงานที่เป็นระบบเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียน มีคณะกรรมการนักเรียน จากการมีส่วนร่วมของนักเรียน และภาคีเครือข่าย ผลที่เกิดกับนักเรียน ผู้เรียนร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาด้านต่างๆ อย่างเป็นระบบ ผลที่เกิดกับครู ครูเกิดกำลังใจในการทำงาน จากความร่วมมือของครู นักเรียนและผู้ปกครอง ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีความเข้มแข็ง ได้รับการสนับสนุนจากนักเรียนและผู้ปกครอง 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนตามกระบวนการ 5 ขั้นตอน มีสภานักเรียน คณะกรรมการนักเรียน โครงการเยี่ยมบ้าน และให้ทุนการศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ 100ได้รับการช่วยเหลืออย่างเหมาะสม ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 100รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ชุมชนเกิดความเชื่อมั่น 3. ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาทุกมิติตรงตามหลักสูตร ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 90 จัดการเรียนการสอนตรงตามหลักสูตร ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีโมเดลในการบริหารจัดการสถานศึกษา 3.2 การบริหารเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษามีนวัตกรรมทางการบริหาร ครูมีนวัตกรรมทางการศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ 90 ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 80 เป็นครูมืออาชีพ มีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษาเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ มีคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ 90 มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามที่สถานศึกษากำหนด ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละ 90 มีขวัญและกำลังใจจากการได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองในการจัดการเรียนการสอน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา สถานศึกษามีความเข้มแข็ง และได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา มีการให้บริการและระบบสารสนเทศที่ดี ทันสมัย เข้าถึงได้ง่าย ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการบริการที่ดี มีข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย เข้าถึงง่าย ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละร้อยได้รับการบริการด้านข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบในโรงเรียน ไม่ซ้ำซ้อน เข้าถึงง่าย ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ด้านเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา การบริหารสถานศึกษา ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละร้อยเกิดความภาคภูมิใจ เชื่อมั่นในครู และการบริหารงานในสถานศึกษา ผลที่เกิดกับครู ครูร้อยละร้อยเกิดความเชื่อมั่น ภาคภูมิใจในตนเอง และการบริหารงานในโรงเรียน ผลที่เกิดกับสถานศึกษา เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ได้รับความเชื่อมั่นจากผู้ปกครองและชุมชน 5.2 การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเรียนรู้ สื่อการเรียนรู้ของโรงเรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน นักเรียนร้อยละ 90 เกิดการเรียนรู้ที่ดี เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบัน ผลที่เกิดกับครู ครูมีนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนที่เหมาะสม ผลที่เกิดกับสถานศึกษา มีนวัตกรรมเป็นของตนเอง
นายธนทัย ประภาศรี ขอขอบคุณครับ